ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำเพจแม่เฟิร์นแตกอีกแล้วนะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจนะครับ รับเชิญร่วมไลฟ์สดนะครับกับทางแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหทำเอาแฟนคลับเนี่ยแชร์กันรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ปาไปแล้ว 10,000 แชร์นะครับ แล้วก็คนที่เข้าไป CF เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ และวันนี้สิ่งที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นก็คือ พี่หมอนอิงนะครับ ร่วมมาเซอร์ไพรส์ในไลฟ์สดด้วยนั่นเองครับ วันนี้เรียกได้ว่าแม่เฟิร์นเนี่ยจัดฉลองยิ่งใหญ่ครับ กับการที่เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกำลังจะแตะ 3 ล้านวิวครับ กับบทเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนะครับ เรียกได้ว่าวันนี้บรรยากาศในไลฟ์สดสิ่งที่เราได้สังเกตนั้นก็คือลูกสาวของเรานะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวยมากนะครับ แล้วก็วันนี้ขายของเก่งมากๆนะครับ สมแล้วเนาะที่บินมาจากอุบลราชธานีครับทุกคน เรียกได้ว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราได้เห็นบรรยากาศที่แฟนคลับ FC เนี่ยเข้าไป CF ของกัน โอ้โห น้ำตาจะไหลเลยเรียกได้ว่าแฟนคลับน้องเนี่ยอยู่กันแบบเรียลไทม์กันเลยจริง ๆ บางคนก็บอกว่าทำงานไปด้วยนะ แล้วก็ CF ของไปด้วยนะครับ เรียกได้ว่าคือการที่แบบพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยกลับไปบ้านไปภูมิลำเนาต่างจังหวัดเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะขายอะไรนะครับ หรือว่าจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนวันนี้ อุ้มอิมเห็นนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC เนี่ยโอ้โห CF กันรัวมากๆ แล้ววันนี้ที่สำคัญนะครับ สิ่งที่เราเห็นแม่ค้าออนไลน์คนนี้ ได้ทำเพื่ออุ๋งอิ๋งนั่นก็คือการแจกโทรศัพท์มือถือแล้วก็ iPad แล้วก็หลาย ๆ อย่างกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เนาะเราได้เห็นแล้วว่าน้องเนี่ยมีความสามารถเพิ่มมากยิ่งขึ้นในการขายของออนไลน์นะครับ วันนี้ปกติแล้วโมเมนต์นี้นาน ๆ ทีเราจะได้เห็นครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่า การไลฟ์สดขายของออนไลน์เนี่ยคือถ้าขายทุกวันหรือว่าถ้ามีงานทุกวันเนี่ยโอ้โหแฟนคลับก็คงจะแบบไม่มีกำลังในการซื้อขนาดนั้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราได้เห็นแล้วว่าแม่เฟิร์นในทุกๆ ช่วงเวลาหรือว่าในทุกๆ เดือนเนี่ยจะมีอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจมาร่วมไลฟ์สดด้วยเสมอๆนะครับเพราะว่าอย่างบางทีเนาะเซรั่มหรือว่าสบู่อะไรต่างๆ ที่แฟนคลับได้ CF กันไปแล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าใช้ดีนะครับพอหมดปุ๊บนะครับน้องกลับมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งทุกคนก็เข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางครูเบียร์คุณเนเงินนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าได้มาร่วมงานกับทางหมอลำแล้วครับนะครับทุกคนตอนนี้ไม่ว่าใครจะออกซิงเกิลมาเนี่ย ครูเบียร์เนี่ยก็ได้รับความสนใจจากวงการหมอลำครับก็ได้ คนที่กำลังจะทำ MV เนี่ยเขาก็ได้พาเนี่ยนะครับทุกคนทางด้านครูเบียร์แล้วก็ครูเนเงินนะครับไปร่วมแสดง MV ด้วยนั่นเองครับทุกคนวันนี้โอ้โหได้เห็นบรรยากาศการไลฟ์สดนะครับ เรียกได้ว่าทุกคนเห็นอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราเห็นการพัฒนาการของน้องนะครับในการแบบว่าเรียกคนมาซื้อของเนี่ยนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งคือทำได้ดีมากๆ แล้วก็นอกจากร้องเพลงเพราะแล้วนะครับ ยังเป็นแม่ค้าได้ด้วยนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยแทบจะแบบว่า คนที่เข้ามาดูในเพจเนี่ยแทบจะแบบมาครองช่องกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะครับคนเข้ามาให้กำลังใจแล้วไม่พอนะครับก็ยังเข้ามา CF ของนะครับกับน้องเยอะมากๆสำหรับวันนี้นะครับแพลตฟอร์ม TikTok วันนี้ไม่เห็นมีการไลฟ์นะครับเป็นทางเพจของแม่เฟิร์นอย่างเดียวเลยนะวันนี้นะครับแล้วก็ FC แฟนคลับก็ไม่ออกไปไหนนะครับวันนี้เรียกได้ว่าดูอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ ต้นณตอนนี้ยังไลฟ์อยู่นะครับก็ยังเห็นแบบว่าคนเนี่ยยังเข้าไป CF กันเรื่อยๆแล้วก็คอมเมนต์นะครับทุกคนแตกมากๆหมื่นกว่าคอมเมนต์นะครับทุกคนคิดดูว่าหมื่นกว่าคอมเมนต์ที่ CF ของเนี่ยจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับวันนี้ต้องดีใจกับแม่ค้าออนไลน์ด้วยเนาะที่เรียกได้ว่านะครับ โอ้โห จองคิวอุ๋งอิ๋งเนี่ยคิดว่าข้ามปีกันเลยทีเดียวสำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่ได้มีการจองตัวน้องไว้เนี่ยเรามองว่าคุ้มค่านะจ่ายแบบ7หลัก8หลักอะไรก็แล้วแต่เรามองว่าคุ้มค่าเพราะว่าการ CF ของแฟนคลับเนี่ยเรียกได้ว่าทั่วทุกสารทิศจริงๆแล้วก็มีแฟนคลับต่างประเทศด้วยนะครับทุกคนที่มา CF วันนี้เราแอบเห็นนะครับอาจจะแบบว่าส่งมา ทางบ้านอะไรแบบนี้แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยอยู่ต่างประเทศแบบนี้ก็มีนะครับเนาะก็ถือได้ว่าแฟนคลับของน้องเนี่ยทั่วโลกจริงๆแล้วก็ดีใจกับทางแม่ค้าออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านพี่เชียร์เองนะครับที่ประสบความสำเร็จในการไลฟ์สดดึงตัวอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปไลฟ์นะครับแล้วเราคิดว่าตอนนี้นะครับทางด้านพี่เชียร์เนี่ยก็น่าจะมีโปรเจกต์ที่จะดึงตัวน้องไปอยู่นะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นเหมือนกับว่าทางด้าน ผู้จัดการพี่เชียร์หรือว่าทีมงานพี่เชียร์เนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงน้องบ่อยๆเนาะทุกคนในเรื่องของในไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube นะครับตอนนี้เหมือนกับว่าทางทีมงานของพี่เชียร์ที่ทำพรเนี่ยก็เป็น FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับทุกคนหลังจากวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสไม่แน่ใจว่าน้องแสดงที่กรุงเทพมหานครหรือเปล่าหรือว่าต้องบินกลับไปเลยนะครับวันนี้ใครทราบก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็วันนี้พี่หมอนอิงน่ารักมากนะครับนอกจากจะดูแลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับพี่หมอนอิงเนี่ยยังมาช่วยร่วมไลฟ์สดอีกด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศที่เราได้เห็นกันวันนี้ก็คือแบบทุกคนช่วยกันขายของนะครับทุกคนแล้วก็ แฟนคลับก็ช่วยกันเข้าไป CF นะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทุกๆวงการจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะไม่ว่าจะไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนไม่ว่าจะไปออกข่าวที่ไหนหรือว่าไปออกรายการไหนนะครับรายการนั้นก็คือได้รับความนิยมได้รับเรตติ้งสูงมากๆนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ ทาง นอกจากจะมีการ ไลฟ์สดขายของแล้วนะครับน้องก็ยังมีเป็นพรีเซนเตอร์ของกังนัมคลินิกนะครับณตอนนี้กังนัมคลินิกเนี่ยยังไม่ได้แบบว่าเผยภาพโปสเตอร์หรือว่าเผยภาพพรีเซนเตอร์อะไรใดๆเลยแต่ว่าตอนนี้แฟนคลับ FC เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไปใช้บริการตามอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ในสถานที่ต่างๆที่เป็นกังนัมคลินิกนะครับแฟนคลับ FC อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็คือแบบต้องไปคลินิกนี้เท่านั้นเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อลูกสาวอะไรแบบนี้เลยนะครับเนาะเราจะเห็นแบบว่าบางคนเนี่ย โพสต์รูปซึ่งเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับโพสต์รูปในขณะที่อยู่คลินิกกังนัมคลินิกนะครับทุกคนไปเสริมสวยอะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็เอามาลงในแบบในกลุ่มบ้านฮักต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็คือโอ้โหน้องถือว่า ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไร หรือว่าไม่ว่าจะหยิบจับสินค้าอะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเงินเป็นทองไปหมดนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ดีใจด้วยกับทางเพจแม่เฟิร์นนะครับ วันนี้โอ้โหแจกกันหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรต่างๆใดๆที่ลดแลกแจกแถมให้กับ FC แฟนคลับน้องนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเรียกบอสโจแล้วก็อุ๋งอิงเนี่ยเรียกตัวมาไลฟ์สด แล้วก็เหมือนกับฉลองกับเพลงใหม่ของน้องด้วยนะครับกับยืนหนึ่งเป็นเขายืนมอแม่นอง ซึ่งตอนนี้นะครับวิวเนี่ยก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับกำลังจะแตะ 3 ล้านวิว แล้วก็ตอนนี้คอมเมนต์ก็คือหลายหมื่นคอมเมนต์มากๆ กดไลค์เนี่ยหลักแสนนะครับสำหรับเพลงนี้เนาะก็ถือว่าเป็นการฉลองกับการไลฟ์สดในครั้งนี้ ใครที่ไปซื้อในเพจแม่เฟิร์นก็แม่เฟิร์นนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเนาะใครที่ได้รับของไปก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้น iPhone ด้วยใช่ไหมครับทุกคนเนาะวันนี้ก็ถือว่านะ ดีใจด้วยนะครับทั้งอุ๋งอิงด้วยทั้งพ่อโจด้วยคืองานรุมหนักมากนะครับ บินไปตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็มาเตรียมตัวอีกเพื่อที่จะไลฟ์สดนะครับกับทางเพจแม่เฟิร์นนะครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอนะครับส่งกำลังใจไปให้ทางด้านบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้คือเขายังไม่จบไลฟ์นะครับอุ้มอิมก็คือออกมาอ่านข่าวก่อนเลยเร็วมากๆ เพราะว่าคือคนถล่มไลค์ถล่มแชร์กันแบบเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็จะไปดูไลฟ์สดต่อว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเคย CF แล้วก็ ส่วนมากก็คือเข้าไปชื่นชมน้องเข้าไปให้กำลังใจน้องนั่นแหละครับสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยกันแล้วกันครับ